วันนี้ขอนำเสนอพระกลีบบัวของพระครูใบฎีกาเกลี้ยง หรือสมเด็จพระวันรัตน์ แดง สีลวฑัฒโน แห่งวัดสุทัศน์ กรุงเทพ พระกลีบบัวเป็นพระเนื้อผง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2475 ซึ่งมีพุทธลักษณะคือ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งสมาธิ ผงของพระครูใบฎีกาเกลี้ยงแห่งวัดสุทัศน์ มีเรื่องเล่าขานกันว่า ผงที่ท่านลบอยู่ในกระดานนั้น ขณะที่ท่านบริกรรมปลุกเสก จะเดินได้ประหนึ่งมดปลวกที่มีชีวิต พระกลีบบัวมีพุทธคุณ เมตตามหานิยม ค้าขาย